ครับวันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานในเจ้านวัตกรรมว่องไวนี่ครับเป็นตัววัดโหลด วัดกระแสไฟฟ้าในสายไฟฟ้า โดยไม่ต้องปีนเสานะครับ ก่อนอื่นเลยก็อันดับแรก นี่เจ้าตัวกล้องครับเราต้อง เปิด ตัวกล้องก่อนโดยกด1ครั้งนะครับก็จะมีไฟสถานะโชว์ ต่อมาก็ต้อง เปิด ในมือถือนะครับเพื่อรับสัญญาณ จากตัวกล้องมันจะเห็นไหม โอเคเนี่ย ครับมันเชื่อมต่อแล้วนะครับ หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วเสร็จ ก็ต้องไปเปิดแอปพลิเคชันที่ติดมากับกล้องนะครับ ชื่อแอปพลิเคชัน Y Camera ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ
มีหลายรุ่น แล้วแต่ยี่ห้อกล้อง
จากนั้นก็เปิด ขึ้นมา ต่อไปก็กดสตาร์ทนะครับมุมขวาล่าง โอเคก็จะเห็นหน้าจอ มิเตอร์ครับจอดิจิตอล ตอนนี้ก็ปรับย่าน เห็นไหมเห็น โอเค
แสงสว่างได้
โอเคครับนี้ตั้งกล้อง ให้เชื่อมต่อกับมือถือได้เรียบร้อยนะครับก็ต่อไปก็ นำเจ้าตัว วัดกระแสไฟฟ้าไปต่อกับ ไม้ชักฟิวนะครับมันก็เดี๋ยวก็จะมีเกลียว มาให้ครับเพื่อต่อ หมุนเข้าไปเลยครับ โอเค หลังจากนั้นก็พา ขึ้นไปคล้องเลยครับ โอเคคล้องได้แล้วนะครับก็มาดูที่ หน้าจอมือถือแสดง มี 13.5 แอมป์นะครับ ก็เลื่อนไปเฟสนะครับเลื่อนไปเฟส โอเค เฟส B นะครับก็เป็น0แอมป์ นะครับ แล้วก็เลื่อนอีกเฟสนะครับ โอเคครับนี่เฟส C 6 แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองไปจับที่ข้างบนถึงไหม สายไฟ ไม่ถึง นี่ครับเดี๋ยว เมื่อสายมัน ไม้ชักฟิวมันสั้นไปครับเราจะไปวัดที่ สายเลยนะครับเราจะไม่วัดที่ LT ก็โดยการต่อ เพิ่มเข้าไปต่อไม้เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ไปคล้องที่เฟส A คล้องที่เฟส A ก็จะเห็นกระแสที่13ไม่ค่อยชัดเพราะแสงสะท้อนนะครับ 3.4 กว่า ต่อไปครับ เฟส B โอเคของที่เฟส B เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ 0.5 แอมป์ต่อไปครับคล้องที่เฟส C ของที่เฟส C ก็จะได้ 5 แอมป์นะครับ โอเคมันก็จะไม่ค่อยนิ่ง โอเคเอาลงมาเลยครับ ก็ขั้นตอนมีไม่กี่ขั้นตอนนะครับง่ายๆ ใช้งานสะดวกอันนี้วัดเฉพาะกระแส นะครับวัดเฉพาะกระแสไฟฟ้าภายในสายก็จะสามารถวัดในลายแยกได้ ลายแยกต่างๆโดยที่ไม่ต้องปีนเสานะครับเพื่อ คำนวณการ balance load หม้อแปลงด้วยนะครับ โอเคนะครับ